อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีโอ้โหลมแฮงแฮงพี่น้อง แฮงลมแฮงแตก พู้นน่ะ เฮ้ย เสียงลมวือวือ อันสิมาเฮ็ดอิหยังวะติคลิปนี้สิมาอัปเดตต้นบักวอลนัทให้ซุมเจ้าเบิ่ง ตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะคิดว่า โอ้ยลมลมลม ผักสลัดเริ่มต้นยาวแล้วพี่น้องสงสัยสิเป็นดอกแล้ววะนี่ อืม เริ่มต้นยาวแล้วจ้ะ หันดอกเพิ่นเฮ็ดจุปุจิปิอยู่นี่ดอก นี่ โอ้ยลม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 เอาลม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  เอาลมลมลมหัวกุด ขาตั้งกล้องก็เหี่ยเด้อเดี๋ยวนี้โอ้ยหลงหน้าหลงหลังงึดหลาย ก็เลยสะเทือนจักหน่อยพี่น้องนั่นแตกหน่อขึ้นมาแล้วจ้ะ นั่นเด้ แตกหน่อขึ้นมาแล้ว นี่ ข่อยเอาออกจากอัน เอาออกจากถุงแล้วพี่น้อง ให้เพิ่นมาถืออากาศลองเบิ่งเนาะ นี่ ถืออากาศกำลังแตกหน่อขึ้นมากำลังเป็นยอดขึ้นมา พุ่น อันนั้นก็กำลังเป็นยอดขึ้นมาพี่น้องเป็นยอดเป็นยอดขึ้นมาแล้ว สาธุเด้อสาธุใหญ่นะแม่ กำลังเป็นต้นเป็นหน่อเป็นยอดแตกขึ้นมาพี่น้อง เพิ่นก็สิค่อยๆใหญ่ไปละเนาะ ต้นนี้คือเป็นจั่งซี้ อืมอืมต้นใดรอดก็รอดต้นใดใหญ่ก็ใหญ่เนาะ เพราะว่าสภาพอากาศบ้านเรากับอยู่เมืองนอกเพิ่นก็บ่คือกัน อืมต้นนี้ก็แตกหน่อแล้วเป็นยอดขึ้นมาแล้วนี่ เป็นยอดเต๊ะๆขึ้นมาแล้วโอ้ยดีใจอยู่เด้ ดีใจอยู่เด้ อันนี้ก็แม่นผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง กวางตุ้งอิหยังก่อนล่ะอันเพิ่นเป็นยอดตุปุนั่นโอ้ยลืมอีกแล้ว กวางตุ้งฮ่องเต้โอ้ยเนาะจะแม่นคิดยาก อันนี้ก็ต้นผักสลัดเพาะใหม่พี่น้องนี่ กำลังเกิดกำลังต้นอ่อน เพาะใหม่เพราะว่าซุนั้นเพิ่นต้นอยากเฒ่าแล้วหั้นนะก็เลยเพาะใหม่ อันนี้ก็ผักสลัดเพาะใหม่กำลังขึ้น อันนี้ผักกาด กวางตุ้งฮ่องเต้ เอามีมดแดงนำบัดนี้มดแดงมาขึ้นนี่แล้วโอ้ยเนาะเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ดีแล้วมดแดงนี่เนาะ ต้นสตรอเบอรี่กำลังแตกยอดขึ้นใหม่กำลังงาม อากาศเย็นเพิ่นถืออากาศเย็นเพิ่นกำลังงามแตกยอดขึ้นใหม่ พู้นป่านั่นแฮ่งงามคัก เขาเจ้าบอกว่าให้ตัดแต่งกิ่งเพิ่นแหน่ว่าซั้นตัดแต่งใบแต่งไหลเพิ่นออก คันว่าซั้นเพิ่นสิบ่เป็นหมากว่าซั้นว่า โอ้ยมื้อใดว่างๆพู้นล่ะพี่น้องพู้นน่ะ ไหลไหลเกิดลงไปซอดตะพึดตะพือพู้นน่ะโอ้ยพู้น อันนี้ไหลเพิ่นเดะนั่น พู้น โอ้ยเนาะบ่ได้มีเวลามาตกมาแต่งเลยข้อย ต้องมาแต่งใหม่ คันว่าซั้นเพิ่นสิบ่เป็นหมากเพิ่นสิมีแต่ใบ ก็คือสิแม่นความเพิ่นว่าอยู่ล่ะพู้นพี่น้องมีแต่ใบ ต้องมาตัดใบหนีบไหลเพิ่นออก เพราะว่า คันไหลเพิ่นหลายโพดเพิ่นก็สิบ่อันนี้เนาะนี่เด้เป็นดอกอีกแล้วพี่น้อง เป็นดอกอยู่เป็นหน่วยอยู่สตรอเบอรี่ข้อยก็ได้แต่ว่า อื้อข้อยยังบ่ทันหมด บ่ทันมดทันแมง นี่ เป็นดอกอีกแล้วนี่ อือไสล่ะ ต้องพีป่าเบิ่งเด้รกคักหลายต้องพีเบิ่ง พู้น แตกยอดใหม่ขึ้นโอ้ยอากาศเย็นพี่น้องเพิ่นละมักอากาศเย็นเนาะ ช่วงหว่างแล้งแล้งหว่างหนึ่งหั้นโอ้ยข้อยละว่าเพิ่นสิบ่รอดให้ข้อย เดี๋ยวเบิ่งทรงคือสิร่อแร่ร่อแร่ก็ยังว่า อือ รอดบ่น้อสตรอเบอรี่ข้อยเนาะปลูกทีแรกแหมพี่น้อง เอ้ากล้องข้อยคือเป็นทรงนี้ งึดหลาย กล้องก็พยายามแต่สิทรยศข้อย เบิ่งหมากสัง ตกเป๊ะลงมาใส่แต่ละเทื่อนี่หมากสตรอเบอรี่ข้อยยอดหักยอดมุนก็ยังว่า อยู่เทิงต้นเทิงหัวนี่ เนี่ย กำลังเป็นดอกอีกแล้วชุดเก่าหน่วยบ่ทันหล่นเบิดอยู่เป็นดอกใหม่มาอีกแล้วพู้น เอ้ยงึดหลาย หน่วยเพิ่นพี่น้อง นี่หน่วยเพิ่นเดะนี่ ดอกเพิ่นเป็นอีกแล้วดอก อือสิได้เอาขี้ฝุ่นขี้งัวมาใส่อีกอยู่พี่น้อง หน่วยเพิ่นจั่งสิได้ใหญ่ใหญ่สมบูรณ์สมบูรณ์เนาะ ขี้งัวมาใส่ อันนี้ก็กำลังแตกยอดใหม่ ใส่ล่ะมีดเป็นดอกอีกบ่ต้องจอบเบิ่งว่าต้นใดเป็นดอก เวลาเพิ่นเป็นหมากเราก็จั่งสิได้รู้นะสิได้มาสิได้มาซิมก่อนมดก่อนแมง คันว่าซั้นน่ะบ่ได้ซิมแท้แท้ ใบ แก่แก่เพิ่นนี่ต้องเอา เด็ดออกต้องเด็ดถิ้ม ผักชี ผักชีถี่โพด อันนั้นก็หมากแรดิช ต้นหมากแรดิช อื้อ พู้นอันนั้นก็บักหอยทากเดะน่ะ บักหอยทากกิน มุนแยบๆก็ยังว่าโอ้ยผักข้อย งึดหลาย เอ้าคือมีฮอยแมงจ๋อเนาะบัดนี้ โอ้ยว่าสิไว้แต่เอาแนว แมงมันมาจ๋อของข่อยแล้ว อันหน่วยนี้เพิ่นคือสิแม่นเพิ่นแก่ตามเวลาเพิ่นหรือเพิ่นแก่ก่อนวัยเนาะนี่เนาะ แก่ก่อนวัยสมควรบ่นี่หึ อื้อหน่วยเพิ่นน้อยกว่าหน่วยนี้เด้เห็นบ่หน่วยนี้ หน่วยนี้เกิดก่อนมื้อนี้หน่วยนี้บ่ทันเหลืองอยู่นี่นี่เกิดรุ่นเหลืองแอแหมอยู่ยังวะ เอาไปแถวแนวเด้นี่พี่น้องนี่เอาไว้แถวแนวข้อยก็เลยบ่ทันได้เก็บไปกิน นี่ กะว่าเพิ่นเหลืองๆแบบนี้ อันนี้น่ะสงสัยสิบ่ได้แล้วล่ะนี่ แมงเจาะ ให้เพิ่นเหลืองๆแบบนี้ข้อยก็สิปีดไปแคะเอาในเพิ่น นี่ นี่หน่วยหนึ่ง ก็เลยบ่เลยบ่เก็บไปกินพี่น้อง แต่ว่าคันเพิ่นเป็นชุดใหม่นี่ก็จะสิเก็บอันหมู่นี้ก็เอาไว้ถ้าว่าแนวก่อน เพียโอ้ยหน่วยนี้ ดาราหน้ากล้องเลยนี่ คันเข้าสวนบ่มาถ่ายมาละหน่วยนี้เป็นไปบ่ได้เลยข้อยอดใจบ่ได้ข้อยก็มาถ่ายคือเก่า อืมหน่วยใหญ่คัก โอ้โอ้โอ้ใบใบบังกล้องกล้องบังใบ ต้องแวบมาถ่าย ต้องมาถ่าย เข้าสวนต้องถ่ายคันบ่ถ่ายนี่อื้อหือ อดบ่ได้หอยตกต้นอยู่ติพี่จูลี่ว่า โอ้ยไม้มะละหอกตัวต้นอยู่โอ้ยเว้าก็บ่ท้อง นำหาขาตั้งกล้องก็บ่เห็นจักอยู่เกียใดพี่น้องเอ้ยเสียแล้วล่ะคือ เออ เฮ็ด YouTube บ่ทันไปไสมาไสอยู่ขาตั้งกล้องเหี่ยอีกล่ะยังว่า งึดหลาย อันนี้ต้นสตอ หน้าฝนข้อยจั่งสิเอาออกปลูกอยู่นี่แถวเรือนข้อยนี่จักสองต้น กะว่าสิปลูกไว้แถวนี้จักสองต้นหน้าฝนซะก่อน ช่วงนี้ขุดบ่ได้เลยดินแก่นมันแน่น อืม หน้าฝนมาซะก่อนจั่งสิปลูก หนีหนีจากดอกบัดนี้ อืม เออคลิปนี้อันคือได้ถ่ายอัน คือได้ถ่ายสวนยามกลางเว็นว่าติอันเขาเขามาเลือกตั้งพี่น้อง เออเขามาเลือกตั้ง คลิปถ่ายมื้อนี้ก็ คลิปที่ถ่ายนี่คือถ่ายวันที่ยี่สิบเด้อพี่น้องถ้าจำบ่ผิดว่าวันที่ยี่สิบนี่ล่ะอืม วันที่ยี่สิบเขามาเลือกตั้งก็เลยเลยเขามาเบิ่งสวนเจ้าของ เขามานำหาขากล้องนำมันล่ะความหมาย หาแล้วแล้วก็เอออดบ่ได้ก็เลยแวะส่องเบิ่งต้นไหนวอลนัทก็เบิ่งนั่นเบิ่งนี่พาหมู่เจ้าเบิ่งนี่เบิ่งนั่น คันค้านเบิ่งก็เลื่อนปรึ๊ดปึ๊ดปรึ๊ดคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยไปละจ้าอยู่ดีมีแฮงปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้า รวยรวยเฮงเฮงเฮง แหกหมานโชคดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใส่ปีใหม่เด้อเบิดสุผู้สุคนถูกเบิดสุคนโลด <laughs> มันยังม่วน